อันนี้ก็เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แต่องค์นี้ชำรุดหักๆอย่างนี้ผมก็รับเช่าเนี่ยเช่ามาสามล้านกว่า
หักยังเช่าสามล้าน
ใช่องค์นี้ถ้าไม่หักก็ตอนนี้ต้องราคากลางก็ต้องมีสิบล้าน
พิมพ์ของพิมพ์ใหญ่เป็นยังไงลักษณะพุทธศิลป์เป็นแบบไหน
อืมพิมพ์ใหญ่เนี่ยโดยส่วนตัวผมว่าเขามีสองสามบล็อกนะแต่ว่าท้ายเราต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นจำเนื้อหามวลสารจำความเก่าจำลักษณะของพระแท้ให้ได้นี่คือสิ่งที่สำคัญ
ขอขออนุญาตชมนะครับขออนุญาตชม
ยินดีเลยครับสมเด็จวัดระฆังที่ผมว่าเจอบ่อยที่สุดผมว่าฐานแซมที่เจอน้อยเนี่ยพิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์เจดีพิมพ์ใหญ่เนี่ยเจอน้อยแต่เป็นพิมพ์ที่เจอเยอะสุดแต่ผมว่าพิมพ์ฐานแซม
ครับ แต่ถ้านิยมสุดก็ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่
ใช่ครับ
แพงสุดก็ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่
ใช่ครับ
ถามนิดหนึ่งในเรื่องของเนื้อหาเนื้อหาของมวลสารหรือว่าเนี่ยมีอะไรประกอบอยู่บ้าง
ครับ ก็ส่วนมากแหละวัดระฆังเลยสิ่งที่ประกอบนะจะเป็นผมใช้คำว่าเหมือนเม็ดพระธาตุอ่ะเป็นเนื้อผงขาวๆขุ่นๆเป็นเม็ดๆและเป็นวัสดุที่ท่านตั้งใจใส่ลงไปด้วยนะแล้วก็มีพวกก้านธูปเศษไม้เศษไม้เนี่ยโกเนียวเขาจะจะจะบอกผมว่าเขาเรียกไม้ไก่กุกนะ
ครับ